เรื่องนี้เริ่มต้นที่การจากลา ลูกๆจ้าโอ้ยพ่อก็อยู่นี่แล้วไงมาตินขารับลูกไปหน่อยสิคะใครเขาอุ้มเด็กทารกกันแบบนั้นเล่าปะโถ วางโทรศัพท์สักแป๊บหนึ่งแล้วหันมาสนใจลูกหน่อยได้ไหม พอกันที ฉันไม่อยู่กับคุณแล้ว ครับโอเคครับ การตื่นนอนเพราะเสียงไวโอลินปลุกเป็นอะไรที่งดงามเสมอ พ่อบ้านของฉันเล่นไวโอลินอีกแล้วเหรอเนี่ย หยุดนะฉันตื่นแล้ว ครับหยุดก็ได้ครับคุณหนูแมรี่สวัสดีค่ะพ่อขาอ้าวว่าไงลูกรักสบายดีบ่พ่อขามากินอาหารเช้าด้วยกันนะคะนะ ขอโทษทีลูกเอ้ยพ่อจะต้องไปแล้วล่ะไปแล้วเหรอคะบ๊ายบายค่ะพ่อ วันของแขกก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเสียงนาฬิกาปลุกดัง โอ้ยเงียบสักทีนะอ๋อนี่มันเช้าแล้วเหรอเนี่ย อุ๊ยฉันฝันถึงทำนองใหม่แล้วนี่นะ อรุณสวัสดิ์ค่ะแม่ อาหารเช้าคืออะไรเหรอคะสีอีกแล้วโอ้ยหนีไม่พ้นสีเลยจริงๆลูกจ๋าดูนี่สิลูกแม่วาดผลงานชิ้นโบแดงเลยนะเนี่ย Pop It หรูหรากับ Pop It ยากจนไงลูกคิดว่ายังไงบ้างเหรอจ๊ะ ค่ะแม่สุดยอดมากเลยค่ะ แมรี่นั้นมีเรียนโยคะอ้าวบ้าจริงหรือเปล่าครับ โอ้ยอย่าผลักผมสิครับอย่าผลักฉันสิคะ จัสตินแล้วแอนดี้หายไปไหนคะเนี่ย หมดปัญหาแล้วครับคุณหนูแมรี่ฮะแอนดี้ พวกผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับปล่อยผมนะ วิ่งได้เริ่มจับเวลาแล้วนะ เอาเป็นอีหยังไปเลยเนี่ยทำไมถึงได้ยืนอยู่เฉยๆล่ะ พื้นรองเท้าหลุดแฮะฉันรู้ละว่าจะต้องทำยังไงฉันจะพลิกรองเท้ากลับด้าน แค่นี้ก็เรียบร้อยว้าวเคล็ดลับนี้เจ๋งดีนะซินเดอเรลล่าเอาละงั้นก็ไปวิ่งต่อกันได้ สวัสดีจ้าเด็กๆเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าเนาะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการเงินกันนะเราจะเพิ่มพูนทรัพย์สินได้ยังไงกันเนี่ยฮะ มีใครพอรู้บ้างเอ่ยขอหนูตอบได้ไหมคะได้สิแมรี่ ครูก็จะให้เกรดเอเธอทันทีเลย แต่ว่าหนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะหอยไม่เห็นจะยุติธรรมเลยสักนิด หนูชักจะโกรธแล้วนะคะ ไปเป็นอะไรไปเหรอจ้าฮะหนูแมรี่อย่าโยนโน้ตบุ๊กสิ งั้นก็เอาเครื่องใหม่ไปเลยจ้า คุณพ่อของคุณจัดการทุกๆอย่างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ว้าวอยากจะได้แมทบุ๊กเครื่องใหม่ด้วยเหมือนกัน โอ้ยหนังสือเก่าเล่มนี้ฝุ่นหนาเตอะเลยแฮะ อุ๊ยขอโทษทีเด้อพวก <laughs> โอ้ยแย่แล้วสิหลุดออกมาเป็นแผ่นๆเลยอ่ะ อุ้ยแม้แต่หนังสือเรียนของเธอก็ยังไม่มีเลย ขำอะไรกันนะขนาดเนี่ยฮะ สวัสดีจ้าทุกคนโอ้ยตายสิเอาอีกแล้วยืนขึ้นเพื่อแสดงความเคารพต่อองค์หญิงแมรี่เธอกำลังจะมอบของขวัญให้แก่พระสกนิกรเชิญประทับได้เลยพระเจ้าค่ะอ๋อแล้วก็อย่าลืมมงกุฎด้วยนะพระเจ้าค่ะ ทำไมเพื่อนร่วมห้องของฉันถึงได้งี่เง่าอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้ย แต่ก็ยังโชคดีนะที่พวกเขาสนใจในเงินเฮ้พวกเธอรับนะ ฮ่าฮ่า เธอคือฉันเหรอเนี่ย เอ้าตื่นสิตื่นเป็นอะไรหรือเปล่าตื่นนี่เราเป็นฝาแฝดกันเหรอเนี่ยคงงั้นแหละลุกขึ้นสิเร็วๆอุ๊ยฉันชอบสร้อยของเธอจังโทรศัพท์ของฉันเก่ามากๆแล้วเฮ้นี่อย่าอายไปเลยนะฉันเบื่อกับการเป็นคนรวยใจแก่อยู่แล้ว อ๋อเธอก็คิดเหมือนที่ฉันคิดใช่ไหมเรามาสลับตัวกันเถอะเนอะเนอะเย้ เร็วเข้าสิแค่เธอจะต้องแปลงโฉมทั้งหมดเลยนะ เราจะกวาดซื้อทุกๆอย่างที่เธอชอบเลยฉันก็รู้แล้วล่ะว่าเธอหนักไซส์อะไร <laughs> หุย <laughs> สนุกจังที่ได้ช้อปปิ้งกับฝาแฝดของตัวเอง นี่คือเพื่อนร่วมห้องของแคร์อย่างนั้นเหรอ รับรองมันจะต้องสนุกสนานแน่ๆแค่กินแซนด์วิชนี้หน่อยเซ่ เชียวเชอขี้แพ้ที่เธอวอนหาเรื่องเองนะ เออนี่เป็นของฉันแล้วใช่ไหม ไม่แน่โดนขบหัวซะหน่อยเป็นไงโถนี่ฉันกลายเป็นคนขี้แพ้ไปแล้วเหรอ นี่คงจะเป็นล็อกเกอร์ของฝาแฝดของฉันใช่ไหมฮะมันคงไม่ใช่อีกต่อไปแล้วล่ะ ล็อกเกอร์อันใหม่ดูเจ๋งกว่าเยอะเลย ว้าวว้าว เอาชุดนี้ดีกว่า เรามาแกล้งอาจารย์ของหล่อนกันดีกว่าเนาะเธอทำตัวเป็นกระจกสะท้อนของฉันนะโอเคไหม เธอจ๋า เธอว่าชุดนี้สวยไหมอะ ค่ะค่ะสวยมากเลยค่ะ ไม่เห็นจะสวยเลย ได้ผลซะด้วย อ๋อแมรี่มาแล้ว ว่าไงครับเจ้าหญิง เจ้าหญิงอย่างนั้นเหรอ อ้าวหวัดดี ไม่มีใครอยู่แถวแถวนี้ใช่ปะ งั้นฉันก็จะล็อกประตู มาทำความรู้จักกับคนที่พวกเธอเรียกว่าเจ้าหญิงกันหน่อยสิ โอ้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  เราไม่ได้ตั้งใจที่ทำให้เธอโกรธนะ อย่าทำเลย เอาเปิดไม่ได้แฮะ ที่ล็อกเสียอย่างนั้นเหรอ เปิดหน่อยจ้า หนุ่มๆพวกเธอโอเคกันหรือเปล่า พวกเราสบายดีครับ สบายดีมากๆเลยด้วย โอ้โอเอาแล้วไง ไปทางไหนก็เจอแต่เธอ ช่วยด้วย เป็นอะไรของเขากันล่ะเนี่ย โอ้ยอย่าไปสนใจเขาเลยเนาะฉันจะต้องตาฝาดไปแล้วแน่ๆ ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่เลย ทุกคนจ้าจ๋า นี่คือแคร์จ้า เพื่อนร่วมห้องใหม่ของพวกเธอน่ะ บายนะ ไปสิไปหาที่นั่งจีจ้าหนูน้อย เฮ้หวัดดีจ้าพี่ เฮ้ว่าไงเพื่อนๆหวัดดี ดูผู้ชายคนนั้นสิท่าทางหลงตัวเองชะมัดเลยเนาะ ไปสั่งสอนเขาหน่อยดีกว่า เธอรีบไปพนันกับเขานะ โอเคได้ หวัดดีจ้า ฉันขอพนันว่าฉันน่ะวิ่งเร็วกว่าคุณแน่นอน โอ้โหได้สิได้เลย เข้าที่ระวัง ไป วิ่ง โอ้โหเธอไม่มีทางแซงฉันได้หรอก ฉันน่ะวิ่งเร็วยิ่งกว่ายอดมนุษย์สายฟ้าซะเอกอ้าวว่าไงคะ คุณแพ้แล้วนะคะ ไม่ ชีวิตของฉันจบสิ้นแล้ว โห ง่ายดีแฮะ อุ้ย ตรงนั้นมีคนปะรีบไปกันเถอะ ใครอยากจะตอบคำถามข้อนี้บ้างจ้าฮะ แคร์ได้เกรด F ตลอด งั้นหนูแคร์เป็นคนตอบก็แล้วกันเนาะ หนูล่ะคะ แคร์คือคนนี้ต่างหาก ไม่ใช่นะคะ เธอคือแคร์ค่ะ เธอค่ะ ไม่ใช่ค่ะ เธอต่างหาก ผมไม่รู้ แล้วคุณล่ะรู้หรือเปล่าว่าคนไหนคือแคร์ เขียนคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ โอ้ยใครเป็นใครกันแน่ละเนี่ยสับสนไปหมดแล้ว แลลี่นายออกมาตอบคำถามนี้ก็แล้วกันผมล่ะครับเย้สำเร็จแล้ว <laughs> โอ้แซคเขาจะมองเห็นฉันบ้างไหมเนี่ย แซคจ๋ารักแรกของฉัน แมรี่เดี๋ยวนะ นี่เธอหลงรักไอ้เจ้าหมอนั่นเหรอได้เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง ไม่อย่า อ้าวหวัดดีเขาจะไปกับฉันนะเธอจ๋า ฉันน่ะชอบเบสบอลมากๆเลยล่ะเราน่ะเหมือนกันหลายๆอย่างเลยเนอะอ๋อเดี๋ยวฉันกลับมานะคะแป๊บนึงครับโอเคครับฉันไปเปลี่ยนชุดมาน่ะ <laughs> มันทำให้จิตใจสงบลงได้ค่ะอ๋อเดี๋ยวผมจะเรียกพนักงานนะครับ ขอเมนูหน่อยครับ ฉันขอเป็นสลัดก็แล้วกันค่ะอ๋อดีต่อสุขภาพดีนะครับคุณครับ สลัดมาแล้วครับ เดี๋ยวฉันกลับมานะคะแป๊บนึงอ้าวเธอหนีไปอีกแล้วฝาแฝดของฉันเข้ามาช่วยได้พอดีเลยสลัดเนี่ยนะ อีแหละไม่เอาหรอกขอเฟรนช์ฟรายหน่อยค่ะขอบคุณนะคะ อร่อยดีแฮะโอ้ยอยู่ด้วยแล้วสับสนจริงๆดูสิพอลลี่ฉันสอบได้เกรด A บวกทั้งหมดเลยโอ้โห เยอะขนาดนี้มีเวลาเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่กันเนี่ยเดี๋ยวฉันจะให้เธอดูเองเผอิญว่าฉันมีหุ่นยนต์โคลนนิ่งนะ ฮะ โอ้ เอาละอัปโหลดข้อมูลทั้งหมดลงในแฟลชไดรฟ์นี้เรียบร้อยแล้วทีนี้ฉันก็พักผ่อนได้แล้วละส่วนเธอก็ไปเรียนนะโอเคไหม พอลลี่นี่เธอยังโอเคอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะปะรีบไปกันเถอะ ว้าวงานของเธอเจ๋งจังมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกโอ้ไม่นะไม่ไอ้เจ้าตัวป่วนมาอีกแล้วเหรอ ฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราจะสั่งสอนเขาเอง โอ้ลูกอมฉันโทรเรียกตำรวจมาแล้วล่ะ เยี่ยมเลยเธอจ๋า ฉันจะเอาอันนี้ ขอบคุณที่มาอุดหนุนร้านของเรานะคะโอ้ยซุ่มซ่ามจัง เกิดอิหยังขึ้นกันแล้วเนี่ย นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจเกิดอะไรขึ้นเหรอฮะก็จับหนูมันเอาไว้ก็ผมบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลยเด้อผมโดนจัดฉากครับ เย้แผนการเลิศมากเธอจ๋า อาโนจะทำยังไงนะถ้าเกิดว่าไม่มีเสียงเพลงงั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าโอ้ยอะไรกันล่ะเนี่ย หูฟังของฉัน โอ้โอ้โอ้เขาดูน่ากลัวจังฮะ ฝาแฝดจะต้องเป็นหูฟังแทนซะแล้วล่ะ โถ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 สิวเม็ดเบิ่มเทิมเลยชีวิตของฉันจบสิ้นแล้วทำไงดีล่ะเนี่ยโอ้ยโอ้ยก็แค่สิวเองมันไม่ได้ทำให้เธอกำลังจะตายสักหน่อยว้ายแซคโทรมาทำไมจะต้องเป็นตอนนี้ด้วยแล้วเฮ้ยฉันรับสายบ่ไรดอกเขาคงไม่อยากจะคุยกับสิวของฉันหรอกนะ รู้ละเธอคุยกับเขาแทนฉันหน่อยได้ไหมนะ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  โอ้ยก็ได้เฮ้หวัดดีแซคเป็นไงบ้างหรอฮะ สุขสันต์วันเกิดจ้า นี่ของขวัญนะเย้ ว้าวการ์ดเหรอทำเองซะด้วยสิใช่ปะอุ้ยสวยดีนะโอ้โห โบอันนี้สวยจังเลยขอบใจนะเธอจ๋า ของขวัญมันอยู่ในกล่องต่างหากล่ะเธอ โอ้โห ขอบคุณมากๆเลย ก็น่าจะได้ผลอยู่นะ เอ๊ะอะไรกันเนี่ยจดหมายอย่างนั้นเหรอ คุณจะไปเดทกับผมไหมครับจากคนที่แอบชอบคุณครับอุ๊ยเซอร์ไพรส์จังเขาเป็นใครกันนะเอ๊ะจดหมายมาส่งค่ะพ่อขาโอ้ขอบใจมากนะ โอ้โอ้อะไรกันเนี่ยเดทอย่างนั้นเหรอคนที่แอบชอบอย่างนั้นหรือโอ้น่าสนใจดีนี่ คนที่แอบชอบฉันอยู่ที่ไหนกันนะ ฮะเขามาทำอะไรที่นี่เนี่ย อ้าวเธอก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอหวังว่าจะไปเร็วๆนะ กระเป๋าของฉันว้ายมาตินมาตินทำอะไรสักอย่างสิคะคุณไปจับโจรแล้วเข้าครับครับรอเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะเอากระเป๋าของคุณกลับมาให้ครับอันนี้ครับกระเป๋าโอ้มาตินขาขอบคุณนะคะคุณนี่กล้าหาญจังเลยผมจะต้องใช้พละกำลังทั้งหมดที่มีเลยนะครับเนี่ยโอ้มาตินขาคุณนี่แข็งแรงเหลือเกินครับครับของหมูหมูนะครับ <laughs> ว่าไหมล่ะ <laughs> ครับครับหมูหมูเลยครับพ่อขาแม่ขาพ่อกับแม่กลับมาคืนดีกันแล้วใช่ไหมคะโอ้ลูกๆของเรานี่นะขอบใจมากนะพร้อมช่วยเหลือเสมอครับเราทำสำเร็จเย้ครอบครัวของเรากลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งแล้ว คุณชอบเรื่องราวใหม่ของเราหรือเปล่าคอมเมนต์ที่ด้านล่างแล้วบอกเราหน่อยนะว่าคุณอยากจะมีฝาแฝดบ้างไหมเอ่ยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องตุ้มๆยังไงล่ะ